ไม่ใครจะใส่ดอก
แม่นครับ มันบ่ค่อยได้ใช้ดอกไฟตัดหมอกน่ะ สวยๆนะครับ นี่เลย
เปิดที่บ่
ผมเฮ็ดคอยโพด
เออ เรียกออกสามมาหันโอ้ยเสียดาย
เออ <laughs>
ออกดีเลย
อันนี้เป็นหยังมันครับนี่
โอ้บางหมุนรออะไรที่นั่น
โอ้โห
รอหมุนเขาสอนเลยเขาไปหมุนรออะไรลงมา
ครับ รออะไรจะเปลี่ยนจักเทื่อป่ะ
ว่าว่าอยู่คนไหนบ่ได้เปลี่ยนค่ะได้เปลี่ยนนะจากที่มีความจำเป็น
เสียงนิ่มๆ
ยังครับยัง